ช่วงนี้หลอกใครไม่ได้เลยว่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยพวกแก ฉันว่าเราลองไปหลอกไอ้เบนดูดีไหม จะบ้าเหรอเราเคยหลอกไอ้เบนมาแล้วนะมันคงไม่เชื่อหรอก เฮ้ยมึงเชื่อกูเหอะคนโง่ๆอย่างไอ้เบนเนี่ยหลอกร้อยครั้งมันก็เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไอ้เบนซ์มาแล้ว งั้นลองดูแล้วกันนะพวกแกไปหลอกก่อนไป
โอ้ถ้ามีกบนี่เสร็จแล้วเนี่ย อ้าวพัด เฮ้ย นี่จะเอาแจกันไปไหนวะเนี่ย
อ๋อว่าจะเอาไปทิ้งอ่ะเก็บไว้บ้านแล้วเกะกะเปล่าๆ
เฮ้ยเอาไปทิ้งทำไมอ่ะเสียดายว่ะ
อยากได้เหรอกูขายให้มึงก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เสียเวลาไง
เฮ้ยไม่เอาหรอกจะให้กูเอาไปทำอะไรวะแจกันอ่ะดอกไม้กูก็ไม่ได้ชอบซะหน่อย
ร้อนก็ร้อนงั้นเอางี้ไหมกูให้มึงสองร้อยมึงช่วยเอาไปทิ้งให้กูหน่อยสิ
สองร้อย
อืม
จริงดิ
จริง
นี่เป็นแผนอะไรของมึงอีกหรือเปล่าวะเนี่ยกูโดนตลอดเลยเนี่ยฮะ เออช่างมันเถอะ งั้นกูเอาไปทิ้งให้มึงก็ได้
อ่ะนี่สองร้อยช่วยเอาไปทิ้งให้กูหน่อยนะ
ขอบเตียงครับ
ไม่เป็นไรงั้นกูขอตัวก่อนนะ
<laughs> วันนี้เป็นวันดีของไอ้เบสอีกแล้วเว้ยอยู่ดีๆก็ได้เงินฟรีๆมาสองร้อย <laughs> เออ อุ้ย
เฮ้ยเบนกูได้ยินมาว่ามึงจะเอาแจกันนี้ไปทิ้งเหรอ
ใช่ใช่เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ใครให้คิวมึงเนี่ย พัดไปปุ๊บมึงโผล่มาปั๊บ เฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นๆนะเหมือนกูโดนแบบนี้มาบ่อยมากเลย
แหมมึงไงคิดมากนะเออกูขอดูแจกันนี้หน่อยนะ โห นี่มันของดีเลยนี่ว่ะเออไหนๆมึงก็จะเอาทิ้งแล้วอะมึงขายให้กูนะ
มึงจะซื้อต่อจริงเหรอวะ
จริงดิกูให้มึงห้าร้อยเลยโอเคปะ
ห้าร้อยโอเคกูโอเคกูขายมึงเลย
แต่ขายแล้วมึงห้ามเปลี่ยนใจนะ
เออกูไม่เปลี่ยนใจหรอกเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรกูเปลี่ยนได้แต่กูไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
โอเค อ่ะห้าร้อยโอเคนะ
ขอบตาครับ
เฮ้ยเมย์แกไปได้แจกันใบนี้มาจากไหนอะฉันตามหาตั้งนานมากเลยรู้ไหมแกขายให้ฉันเถอะนะฉันให้แกเลยหมื่นนึง
นั่นไงนั่นไงไอ้ชัดเจนชัดเลยนี่มันเป็นแผนของพวกมึงสองตัวใช่ไหมเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นๆกูเคยผ่านมาหมดแล้วเนี่ย
เป็นการอะไรของมึงไม่มีเออมึงเงียบปากไปเลยนะว่าที่เศรษฐีเขาก็จะคุยกัน เฮ้ยนี่ซินแกให้ฉันแค่หมื่นเดียวเองเหรอฉันรู้สึกว่ามันน้อยไปอ่ะแกช่วยลดให้ฉันอีกสักนิดหน่อยนะ
เฮ้ยซิน นี่แกจะยอมจ่ายตั้งหนึ่งหมื่นบาทเพื่อแจกันเก่าๆไปเนี่ยนะ
อืมก็จริงอะสิทำไมอะ
เออเมย์งั้นมึงคืนแจกันให้กูนะกูไม่ขายละ
เอ้ยจะบ้าเหรอเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าขายแล้วห้ามเปลี่ยนใจอ่ะแหมพอเขายอมจ่ายเยอะหน่อยก็เปลี่ยนใจซะงั้น
จะไม่เปลี่ยนใจได้ไงเขาให้ตั้งหมื่นหนึ่งกูก็ต้องเปลี่ยนใจสิวะเอามานี่
อะไรของมึงเนี่ยเมื่อกี้มึงยังจะเอาทิ้งอยู่เลยทีอย่างงี้มันทำเป็นห่วง
ก็กูไม่รู้นี่หว่าว่ามันจะมีราคาสูงขนาดนี้มาเอามานี่
เอ้ย เออก็ได้แต่ว่ามึงต้องคืนเงินร้อยเท่าของที่กูจ่ายไปนะ
เฮ้ยมึงจะบ้าป่ะเนี่ยคือตั้งร้อยเท่ากูไม่มีให้มึงหรอก
เออก็ได้ก็ได้ถือว่ากูสงสารมึงแล้วกันมึงก็ได้ยินที่ซินบอกแล้วใช่ไหมว่าซินเขาจะยอมจ่ายให้กูหมื่นนึงอ่ะงั้นกูขายให้มึงห้าพันแล้วกันโอเคนะ
โอ๊ยสรุปจะขายไม่ขายเนี่ยเร็วๆหน่อยได้ปะกูรีบ
เออซินสรุปมึงจะยอมจ่ายหนึ่งหมื่นบาทจริงๆใช่ไหม
ก็จริงอะดิ
โอเคงั้นห้าพันก็ห้าพัน กูจ่ายให้มึงเลยแล้วกัน
โอเคมา
อ๋อ สตังค์ เมียกูให้ใช้เงินกูวันละห้าพันอ่ะอ่ะพอดีเลย
อันนี้ โอเคไปละ
โอเคเจอกัน เออซิน กูว่าหมื่นหนึ่งมันน้อยไปป่ะ
โอเคงั้นกูไม่เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิซินเฮ้ย อ่าหนึ่งหมื่นก็ได้หนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นซินกลับมาก่อนกลับมา <laughs>
ช่วงนี้หลอกใครไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยพวกแก ฉันว่าเราลองไปหลอกไอ้เว้นดูดีไหม
พวกมึงคิดว่ากูจะโง่ให้พวกมึงหลอกตลอดไปเหรอวะ <laughs> เอ้าหายไปไหนวะ ทางนี้ทางนี้แม่เล็ดโอ้ มีกระเป๋าด้วยโอ้ ได้รถไม่พอได้กระเป๋าอีกโอ้ตายแล้ว กูไม่ได้โง่อย่างที่มึงคิดหรอกนะ เออบางเรื่องกูก็ฉลาดแหละ
อันนี้อันนี้อ่า
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าคนโง่อย่างไอ้เบนเนี่ยหลอกร้อยครั้งมันก็เชื่อ
จริง
โง่มาก
งั้นเรากลับไปเอามอไซค์แล้วไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่าป่านี้เบนมันคงไม่อยู่ละมันคงกลับบ้านร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้วอะ <laughs> ไป
มาแล้ว อ้าวเฮ้ยมอไซค์อะมอไซค์หายไปไหนอะ อ๋อน้อยต้องเป็นไอ้เบนแน่ๆเลยอะ
เออปล่อยผมด้วยครับคุณตำรวจพวกมันหลอกผมก่อนครับคุณตำรวจปล่อยผมนะครับคุณตำรวจพวกมันหลอกผมก่อนครับคุณตำรวจปล่อยผมนะครับคุณตำรวจพวกมันหลอกผมก่อนครับคุณตำรวจ
สมน้ำหน้า
ปล่อยผมนะครับคุณตำรวจพวกมันหลอกผมก่อนครับ